สวัสดีครับก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ วิธี เก็บเกี่ยวตัดทุเรียนนะครับ ของ ปราจีนบุรีนะครับ ที่ สวนลุงโจ๊กนะครับ วิธีเก็บทุเรียนนะครับ เก็บเกี่ยวทุเรียนว่าเขาเก็บกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปตามดูครับ นี่นะครับ วิธีตัดทุเรียน ของปราจีนบุรีนะครับวันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับ วันนี้ก็ตัดนะครับหย่อนมาทีละลูกทีละลูกนะครับ แล้วก็มี คนรับนะครับอยู่ข้างล่าง เอาเชือกห้อยมาครับทีละลูกทีละลูก <laughs> นี่นะครับ คนหนึ่งก็ขึ้นไปเคาะนะครับฟังเสียงเคาะ เสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็เชือกมัดนะครับนี่ แล้วก็ค่อยหย่อนมานะครับ โอ้โหนี่ ยังไงครับ นี่ หย่อนมาทีละลูกครับนี่คนข้างล่างก็รับโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นวิธีการตัดทุเรียน ของปราจีนบุรีครับ ที่สวนอื่นเขาตัดยังไงไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่ตัดกันแบบนี้นะครับ ก็ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ เพจสวนลุงโจ๊กนะครับ เข้าไปกดดูนะครับ กดรับชมกันได้นะครับ ตรงนี้เริ่มตัดแล้วนะครับ